ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง ChefSripayak กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำความสะอาดคีย์บอร์ดตัวนี้กัน ว้าว โอเคเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องการทำความสะอาดหรืออะไรพวกนี้หรอกครับแต่ว่าผมอยากจะมาเป็นแนวทางให้กับ คนอื่นๆที่กำลังคิดว่าเฮ้ย keyboard ตัวเองเนี่ยสกปรกเหลือเกินรับแบบรับไม่ได้อยากทำความสะอาดมันซึ่งใช่ครับผมจะมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรนะแค่ทำมาให้ดูเฉยๆเพื่อสำหรับใครที่กำลังแบบหาแนวทางที่จะเอ้ยอยากจะทำความสะอาดคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้ เออประมาณนี้เนาะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กับหน้าของการที่เราจะทำความสะอาดคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้กันเนาะซึ่งสีมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ คล้ำๆนิดนึงเพราะว่าใช้งานมานานแล้วไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนาะก่อนที่เราจะมาเคลียร์เจ้าตัวข้างในเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ของเราเนาะเราก็จะเริ่มจากการถอด keycap ออกมาทั้งหมดก่อนแล้วไปทำความสะอาดกันซึ่งพวกนี้ที่ถอด keycap ซึ่งหาซื้อได้ทั้ง Lazada Shopee มีหมดแต่โดยพื้นฐานแล้ว keyboard ส่วนใหญ่สมัยนี้นะเขาจะมีแถมตัวถอด keycap ให้อยู่แล้วที่เป็นพลาสติก ซึ่งไอที่ผมมีอยู่ปัจจุบันตอนนี้คือมันหักไปแล้วผมก็เลยใช้ตัวนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นของที่แถมมาซึ่งแล้วก็อันนี้เป็นของที่ซื้อมาเองแต่ว่าผมไปดัดมันมันก็เลยแบบแหวกนิดนึงน่าจะเห็นกันอยู่โอเคต่อไปก็คือเดี๋ยวนะผมก็ปิด keyboard ก่อนอ่าติดสวิตช์ เดี๋ยวอย่างต่อไปก็คือเราต้องถอดนี่ก่อนเลย โอเคกลับมากันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราถอด พวก keycap ออกไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ในตะกร้านี้ซึ่งเราจะเอา keycap พวกนี้ไปล้างน้ำแต่ว่าเราจะพักมันไว้ก่อนเดี๋ยวอันมาว่ากันอีกทีเดี๋ยวเราจะมาปัดพวก keyboard อะไรนี้ให้เสร็จสรรพก่อนเนาะซึ่งตอนนี้ต้องมาทำความสะอาดไอ้เจ้าตรงนี้ก่อนซึ่งส่วนตรงนี้วิธีทำความสะอาดง่ายๆคือให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหาแปรงแปรงอะไรก็ได้แต่แปรงทาสีก็ได้ที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าย้ำว่าต้องไปขอเป็นของใหม่นะที่มันแบบขนที่มันนิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยให้เราทำการแบบยกมาเลยแล้วก็เคาะๆมันหน่อยก็ได้ keyboard เนี่ย เนี่ยเคาะๆไปเลยก็ได้ ไม่ต้องกลัวพังนะเพราะว่าเราไม่ได้ตบแรงขนาดที่มันจะพังได้หรอก keyboard พวกนี้ก็ทนอยู่ระดับหนึ่งเนาะซึ่งโอเคเนี่ยเห็นไหมเอาฝุ่นออกมาแล้วแต่ว่าปัดออกมาเนี่ยมันก็อยู่ได้ปัดได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นอ่ะเพราะแนะนำว่าอย่าใช้แปรงช่วยปัดด้วยดีกว่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนะต้องอย่างนี้ใช่ไหม ใช้มือซ้ายด้วยมันก็ถนัดเลย โอเค แต่มันก็ยังมีเห็นปะ มันยังมีนิดหน่อยมีคราบมีอะไรที่มันฝังลึกมากๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยต้องใช้อย่างอื่นช่วย เนาะซึ่งขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนหืมมีอะไรเต็มไปหมดเลย หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรทำความสะอาดบนแผ่นรองเมาส์จริงๆก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะจริงๆก็ไม่ควรที่จะทำความสะอาด ในแผ่นรองเมาส์เลยจริง โอเคเรามาอีกครั้งหนึ่งซึ่ง คือตอนแรกอ่ะผมกะว่า จะเอาพวกผ้าเนี่ยหมาดๆเนี่ยหมาดๆน้ำหน่อยเนี่ยมาเช็ดแต่ว่าด้วยความว่ามันเป็นร่องอ่ะมันเป็นร่องแบบว่าร่องเล็กๆอ่ะมันค่อนข้างทำความสะอาดยากพอสมควรแล้วตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวสวิตช์เนี่ยส่วนเลสวิตช์ตัวเนี้ย มันค่อนข้างถอดยากเนาะคือตอนแรกผมเข้าใจว่าผมไม่ค่อยผมไม่เคยถอดไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีความแน่นยากยังไงไหมซึ่งผมก็ได้ ลองถอดดูตอนแรกก็ถอดด้านข้างอย่างนี้ดูมัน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 ไม่ออกถอดด้านข้างอย่างนี้ไม่ออกแต่พอผมเปลี่ยนทิศไปเอาไปข้างบนปึ๊บ โอเค ซึ่งเห็นไหมพอมาเป็นทิศบนปุ๊บมันมันถอดง่ายมากเลยเออก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนแผนกันว่าเราจะทำการเอาสวิตช์ทั้งหมดเนี่ยออก และทำการทำความสะอาดคราบที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดออกโอเคมาเริ่ม โอเค หลังจากใช้เวลาร่วมสิบนาที เราก็ทำการเอามันออกทั้งหมดแล้วซึ่งมันก็จะมีเศษผงเศษฝุ่นอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งเราก็จะทำการ เอาผ้าเนี่ยไปชุบน้ำให้มันแบบหมาดๆหน่อยแล้วทำการเช็ดเลย เนี่ยเช็ดเช็ดเลย โอเคมาเริ่ม โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดตัว body ของ keyboard เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ก็คือจะเป็นการทำความสะอาด keycap โดยให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูตามในคลิปได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมกำลังแบบว่าอัดเสียงแยกอยู่นะ มันก็เลยอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึง ก็คือเราก็จะเอา keycap เนี่ยเทลงไปในน้ำที่ใส่น้ำยาล้างจานลงไปที่เจือจางแล้วนะที่แบบอยู่ในน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เราทำความสะอาดได้เลย แบบว่าเช็ดๆล้างๆถูๆได้เลยเต็มที่ตามอัธยาศัยได้เลยครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นการที่หลังจากที่เราล้าง keycap ทำความสะอาด keycap เรียบร้อยแล้ว สะเด็ดน้ำให้แห้งและให้แห้งเลยเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ เอาเท่าที่ทำได้พอ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือหาผ้ามาปู แล้วก็ทำการเอาผ้าแบบซับน้ำเช็ดน้ำ หรือว่าเอาพัดลมเป่าช่วยได้เลย เต็มที่ ทำยังไงก็ได้ให้มันแห้งสุดนะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาตรงหน้าโต๊ะของเราแล้ว ในส่วนนี้ก็คือให้ทำให้ผู้ชมท่านผู้ชมเนี่ย ทำการใส่สวิตช์กลับไปเหมือนเดิม แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ทำความสะอาดด้วยการถอดสวิตช์ก็สามารถข้ามตรงส่วนนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้คือผมนั้นคิดผิดไปนิดนึงว่า มันจะต้องถอดสวิตช์เพื่อทำความสะอาดอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยอาจจะเลยทำให้แบบช้าไปหน่อยเนาะในส่วนตรงนี้ โอเค เดี๋ยวประกอบสวิตช์เสร็จเดี๋ยวไปต่อเลยดีกว่า โอเค อย่างต่อไปก็คือเราก็เท keycap ออกจากตะกร้าของเราอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็ทำการประกอบ keycap เข้าไปใส่ใน keyboard ของเราได้เลย ซึ่งสามารถดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเค ในคลิปทั้งหมดในการทำความสะอาด keyboard ก็จะเป็นอย่างที่เห็น เราก็จะมี keyboard สะอาดๆอย่างนี้ใช้เลยนั่นเอง โอ้ เดี๋ยวนะมือไปโดนอะไร โอเค ก็คือก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปทำความสะอาด keyboard สำหรับใครที่มีเทคนิคต่างๆ หรือว่าวิธีทำความสะอาดที่ง่ายกว่านี้ หรือมีอะไร เตือนหรือมีอะไรจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันครับ แล้วก็อย่าลืม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ